แต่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  เป่าออกเป่า ไม่เราต้องเป็นเพลงนี้แต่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  แต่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 เอาหลบไปเลยหลบไปไหนเนี่ย แต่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 
เอาหลบเข้ามาข้างหลังก็คิด
แต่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 
หลบเข้ามาข้างหลังก็คิดโอ้โห
แต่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  ทำไมต้องไปหลบอ่ะเติมพลังก่อน
เส้นเส้น เส้นที่น้องพอชอบกิน
โอ้เยอะมากเลย
ลูกหลุดไปไหน
ลูกหลุดเลยเหรอ ไหนดูชิ
หลุดเลย
ดู
ลูก
เยอะไปหมดเลยใช่ไหม
ดีดี
อันไหนดีๆอ๋อแล้วแม่จ๋าอยู่ไหนแม่อยู่ไหน
แต่ดีดี
อ๋ออุ้มไว้อยู่พ่อแม่ลูกแต่ดี
แม่หลงดี
ใช่ไหมครับ
ใช่ไม่รู้ลูกไม่
โอ้
คนรู้ด้วย
โอ้มีตัวนี้ด้วยเอาตัวนี้ด้วยเอาตัวไหนอีก
เอาหมดเลยโอ้กอด
เอาหมดเลยอ่ะเอาตัวเล็กเอาตัวเล็กเอาตัวเล็กที่เข้าไปด้วยไว้ตรงนี้ไหม
แล้วตัวใหญ่เนี่ย
แล้วตัวใหญ่ทำไงอ่ะเกาะหลัง
ตัวนี้แล้วกันให้เขาอยู่
เกาะหลังได้ไหม
รักมาก
เอ้ยชอบไหมครับ โอ้
อันนี้ด้วย
อันนี้ด้วยเอาตัวนี้ด้วยเอาตัวนี้ด้วยอ่ะ ถ่ายรูปแล้ว1 2 3ยิ้มเราหน่อยโอ้ย เออรักพี่ไดโนเสาร์ ขอบคุณนะกิฟต์
คุณนั้นกีบนะ
ชอบมากใช่ไหมครับไดโนเสาร์
ชอบมา ให้รู้จังมาได้เนอะ
อ่ะถ่ายรูปยังไม่ได้นะอ่ะไหนดูซิ
โอ้มันล้มแล้วทำไมทำไมลูกทำไมจะได้ถ่ายรูป
อ่ะเรียงก่อนเรียงก่อนเรียงก่อน
ทำไม
ไม่เอาทำไมยังไม่เหลือก็ไปอ่ะ
มันเยอะ
น้องพอเต้นแบบของหนูก็ได้ เต้นแบบ น้องพอเต้นแบบของพอลูก
พอว่ามัน อะไรติดอ่ะ ถ้าทำอะไรไม่เป็นเราก็จะอ๋อ ไม่มีอะไร อ๋อนี่ไง ปลูกใช่ อ๋อ ดูพี่จะดูกัน
พี่ถ่ายอยู่ พี่ถ่ายอยู่ ปิดท้าย